สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ วันนี้ก็นำเอาสูตรเจาะเลขเด่นร้อยมาลัยพร้อมจับคู่มาตามต่อเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ นำมาเป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ในงวดที่ผ่านมานำสูตรนี้มาลงให้กับท่านผู้ชมก็เข้าไปที่ สูตรที่สองนะครับเจาะเลขเด่นก็เข้าไปที่ศูนย์ จับคู่ก็เข้าไปที่ศูนย์สี่ตรงๆนะครับไม่ต้องกลับในงวดที่ผ่านมานะครับ ในวันนี้ก็เลยนำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดูสถิติย้อนหลังนะครับ ไม่นานนะครับ มีแค่สามงวดในย้อนหลังนะครับ ในงวดวันที่สิบหกเมษายนนะครับ สูตรที่หนึ่งนะครับก็เข้าไปที่หนึ่งเจ็ด สูตรที่สองก็เข้าไปที่ หกหนึ่ง เข้าทั้งเลขเด่นเลขจับคู่สอง สองสูตรในงวดวันที่สิบหกเมษายน ในงวดวันที่สองพฤษภาคมสูตรที่หนึ่งก็เจาะเลขเด่นไปที่เก้าจับคู่ก็เข้าไปที่เก้าศูนย์ สูตรที่สองเจาะเลขเด่นไปที่หกก็เข้า จับคู่ไปที่หกศูนย์ ต่อมาในวันที่สิบหกพฤษภาคม สูตรที่หนึ่งจับคู่ ไปที่สี่สอง เจาะเลขเด่นไปที่สี่จับคู่ไปที่สี่สอง ก็เข้าไปที่สี่สองล่างสูตรที่สองเจาะเลขเด่นไปที่สาม จับคู่ก็เข้าไปที่สามเก้าเก้าสามในงวดนี้นะครับในงวดนี้ก็เข้าไปที่เก้าสามกับสี่สองนะครับ ในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนก็เข้าไปที่สี่สองกับเก้าสามสามเก้านะครับ ต่อมาในงวดล่าสุดนี้นะครับหลังจากเข้าไปที่ เก้าสามกับสี่สองนะครับในสูตรที่สอง เจาะเลขเด่นไปที่ศูนย์ก็เข้าไปที่ศูนย์สี่นะครับศูนย์สี่บน สูตรที่สองเข้านะครับในงวดที่ผ่านมา สูตรที่สองเข้าไปที่เจาะเลขเด่นศูนย์ แล้วก็จับคู่เข้าไปที่ ศูนย์สี่ตรงๆนะครับในงวดที่ผ่านมานะครับ จับคู่ไปที่ศูนย์สี่บนก็จะเป็นสีเหลือง ส่วนในสูตรที่หนึ่ง หลุดนะครับในสูตรที่หนึ่งหลุดในงวดที่ผ่านมานะครับจับคู่ก็ไม่เข้านะครับเลขเด่นไม่เข้า จับคู่ก็ไม่เข้านะครับในสูตรที่หนึ่งนำมาลงเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมสองสูตรในงวดที่ผ่านมานะครับเข้าสูตรที่สองสูตรเดียวนะครับแต่ในวันนี้เราก็จะยังนำมาลงเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะครับสูตรที่หนึ่งกับสูตรที่สองเผื่อว่าในงวดนี้สูตรที่หนึ่งอาจจะเข้านะครับ เพราะว่านำมาลงพร้อมกันสองสูตรนะครับ เดี๋ยวเราไปทำสูตรกันเลยนะครับสูตรร้อยมาลัยเจาะเลขเด่น พร้อมกับจับคู่นะครับ วิธีทำสูตรในสูตรที่หนึ่งก่อนนะครับ สูตรที่หนึ่ง หลักร้อยบวกหลักสิบรางวัลที่หนึ่ง หลักสิบบวกหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งนะครับ ห้าบวกเก้าก็ได้เท่ากับสี่ เก้าบวกสามก็ได้เท่ากับสอง นำสองกับสี่มาบวกกันนะครับก็จะได้เลขเด่นก็จะได้เลขเด่นในสูตรที่หนึ่งนะครับ ในงวดที่ผ่านมาสี่บวกสองได้หก จับคู่นะครับ เราจะจับจากตรงนี้นะครับจะจับจากตัวเลขในรางวัลที่หนึ่งกับรางวัลเลขท้ายสองตัวนะครับก็จับ หกศูนย์ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเก้านะครับ ในงวดที่ผ่านมานะครับเผอิญว่า เลขเด่น ไม่เข้านะครับในสูตรที่หนึ่ง ส่วนในสูตรที่สองนะครับ สูตรร้อยมาลัยนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่นหลักพันบวกหลักร้อย หลักสิบบวกหลักหน่วย บวกกันนะครับห้าบวกสามได้แปด ศูนย์บวกห้าได้ห้า เก้าบวกสามได้สอง แล้วก็บวกต่อลงมานะครับ แปดบวกห้าได้สาม ห้าบวกสองได้เจ็ด บวกต่อลงมาอีกนะครับสามบวกเจ็ด ได้เท่ากับศูนย์เลขศูนย์คือเลขเจาะเลขเด่นของสูตรร้อยมาลัยสูตรที่สองนี้นะครับ นำศูนย์มาจับคู่ ศูนย์จับคู่ขึ้นไปทั้งหมดเลยนะครับจับรวมไปทั้งหมดเลยนะครับ ในงวดที่ผ่านมาก็จับคู่ได้ไปที่ ศูนย์สองนะครับ ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์เจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์เก้า ในงวดที่ผ่านมาจับคู่ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดคู่นะครับ อันนี้คือสูตรที่สองนะครับ เป็นสูตรง่ายๆนะครับ แต่ว่า เดินดีมาสี่งวดติดแล้วนะครับ จับคู่ พร้อมเลขเด่น วันนี้เราก็จะมาทำต่อในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับ หลักร้อยบวกหลักสิบ หลักสิบบวกหลักหน่วยนะครับ รางวัลที่หนึ่ง ห้าบวกศูนย์ได้ห้า ศูนย์บวกสี่ได้สี่ บวกกันนะครับ ห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้านะครับ ในงวดนี้เลขเด่นในสูตรที่หนึ่งก็คือ เก้านะครับ เลขเด่นในสูตรที่หนึ่งก็คือเก้าทีนี้เราจะนำมาจับคู่นะครับ เก้าก็จะจับคู่ไปที่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า แล้วก็เก้าแปดนะครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับ สูตรที่หนึ่ง เจาะเลขเด่นได้ที่เก้านะครับ จับคู่ได้ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าแปด นะครับ ต่อไปเราไปทำสูตรที่สองกันนะครับ หลักแสนบวกหลักหมื่น หลักพันบวกหลักร้อย หลักสิบบวกหลักหน่วย ห้าบวกหนึ่งได้หก แปดบวกห้าได้ สิบสาม ศูนย์บวกสี่ได้สี่ หกบวกสามได้เก้า สามบวกสี่ได้เจ็ด เราจะมาหาเลขเด่นนะครับ เก้าบวกเจ็ดได้เท่ากับหก ในงวดนี้เลขเด่นในสูตรที่สองนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรที่สอง สูตรนี้เป็นสูตรที่หนึ่ง ในสูตรที่สองเราก็จะได้เลขเด่นไปที่หกนะครับ เลขเด่นคือหกในสูตรที่สอง ทีนี้เราก็จะมาจับคู่นะครับ เราจะจับคู่ ขึ้นไปข้างบนนะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ตัวเลข ก็จะได้ไปที่หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า นะครับ หกเจ็ด หกแปด หกเก้า ครับ มีหกหกด้วยนะครับแต่เป็นเลขเบิ้ลครับไม่ได้จับนะครับ ครับในงวดนี้ก็ได้มาแล้วนะครับเลขเด่น ร้อยมาลัยในสูตรที่สองนะครับได้เลขเด่นไปที่หก จับคู่ก็ได้หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสาม หกสี่ หกห้า หกเจ็ด หกแปด หกเก้านะครับ มีหกหกด้วยนะครับแต่ว่าเป็นเลขเบิ้ลนะครับก็เลยไม่จับให้นะครับ นำมาลงเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับตามต่อ ในสูตรที่เดินดีนะครับก็คือสูตรที่สอง แล้วก็ยังมีสูตรที่หนึ่งนำมาลงเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมอีกสูตรหนึ่งนะครับ ครับก็ได้มาแล้วนะครับทั้งสองสูตรครบทั้งสองสูตรนะครับสูตรที่หนึ่งได้เจาะเด่นไปที่เก้านะครับพร้อมจับคู่สูตรที่สองได้เจาะเด่นไปที่หกพร้อมกับจับคู่นะครับ นำมาเป็นแนวทางให้กับท่านผู้ชมนะครับ ว่ากันตามสูตรนะครับว่ากันตามสถิติที่ผ่านมานะครับ สูตรที่สองเข้ามาสี่งวดติดนะครับ มาตามดูนะครับว่าจะยังเดินดีอยู่อีกหรือเปล่านะครับ เผื่อมีตัวเลขที่ตรงใจกับท่านผู้ชมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับดูเป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ